นะครับสาธารณูปโภคนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าไก่หัวหัน้าช่างไก่นะครับ
สวัสดีครับผมพี่น้องคร บ มาแล้วครับมาแล้วลอยผ้าเลาะครับมานี่ผ้าเลาะ
กับทีมงานนะครับ ก๋วยเตี๋ยวนะครับกำลังย้าย
เลาะมาเบิ่งสถานที่ลอยกระทงมื้อแลงครับพี่น้อง
ส่วนทีมงานยอดยุทธนะครับไปที่ส่งหมดนะครับทางช่างไฟก็พี่โต้นะหัวหน้าโต้ก็ตอนนี้กำลังนั่งทำงานอยู่นะครับขอบคุณนะครับท่านสท
นะครับ อยู่ หม่องหมีใหญ่ครับพี่น้องครับนี่หมีใหญ่ หมีใหญ่ครับพี่น้องหมีใหญ่ครับหนองบัวดีหมีครับพี่น้อง
นะครับ
พอดีจันลอยว่าสิไปถ่าย MV เพลงบัดนี้ฝนตกค่ำ
สทธนศักดิ์นะครับจากโคราชนะครับ
นะครับ อยู่ในเมืองนะครับแหล่ๆนะครับฝนตกก็เลย
ที่มาดูแลนะครับความสวยงามในวันนี้นะครับ
บ่ได้ถ่ายนะครับพี่น้อง
สวยงามนะครับผิว
ว่าสิถ่าย MV เพลงจากกันที่ยังฮักนะครับพี่น้องมื้อนี้เลยบ่ได้ถ่ายครับ
หัวหน้าเสือนะครับ
ต้องให
หัวหน้าวินิ้ตนะครับตอนนี้มาแล้วเอาฟังเพลงเพราะๆครับวันนี้ครับ
ฝนออกสักวันจังสิได้ไปถ่ายพี่น้อง มา พาพี่น้องมารอเบิง
สุการนะครับ แล้วก็กระถินคืนถิ่น
อันหมองลอยกระทงมื้อแลงครับพี่น้องครับ
แล้วก็ฟอนหลวงพ่อรวยครับขอบคุณพี่หนุ่มครับดีเจนะครับผู้ควบคุมนะครับ
นี่นะครับ ไปพี่น้องไปรอเบิงสถานที่ลอยกระทงมื้อแลงครับ
วงในวันนี้เอาเสียงเพราะๆนะครับจาก
เอาละครับพี่น้องครับเขามาฮอด สถานที่จัดงานครับพี่น้องมื้อแลงนะครับเพิ่นสิจัดงานอยู่เทศบาลตำบลท่าพระนะครับ นี่สถานที่ลอยกระทงครับมาพอทีมงานเวทีเครื่องเสียงครับสวัสดีครับผมอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ป้าดมื้อนี้ดีอกดีใจครับลอยผ้าเลาะผ้ากินผ้าเที่ยวได้มาเห็นทีมงานเวทีเครื่องเสียงเขาเนาะครับเนาะ
ครับผม
รับหน้าที่พิธีกรพร้อมบ่ครับเนี่ย
แม่นครับ
ป้าดโถคือแน่นอนแต่เนาะเทศบาลตำบล
ท่าพระ
ท่าพระเขาเนาะ
นำโดยท่านนายกบี
ป้าดโถ
นายกพิสุทธิ์อนุตตรอังกูลได้จัดงานประเพณีลอยกระทงครับผม
แก้วเลยแก้วเลย แก้วครับพี่น้องเอาเชิญชวนพี่น้องครับมื้อแลงเนาะ
ครับผม รับวงชาวบ้าน
มื้อแลงมีลำวงชาวบ้านพร้อม
ครับผมขับมวลอนุ
มีสิบ่ได้มาเจียมซะติมื้อแลง
สุดยอดอนุรักษ์มาเด้อ สุดยอดพี่น้องเด้อ
ครับผมเอาเวทีเครื่องเสียงทีมงานนะครับผมโอ้ยวันผู้ใดครับดอกแคบมิวสิกนะครับผมทีมงาน ไทยกันเองครับจันลอยนะครับผมสวัสดีครับจานสวัสดีครับ โอ้ มาแล้วมาแล้ว พอสิไปไทย MV เพลงพอดีฝนตกค่ำก็เลยได้ลวงมาพี่เลยนะครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับเอาจานขออนุญาตเช็คเครื่องเสียงเนาะจานเนาะ
เชิญครับเชิญครับ
เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องเลาะเบิ่งบริเวณงาน
ครับผม
นะครับเชิญชวนพี่น้องมาเที่ยวลอยกระทงกันอยู่
มาเด้อครับมาเด้อ
ท่าพระมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะ
น้องหมีน้องหมี
น้องหมีใหญ่
น้องหมีไงครับอาจารย์หลอยถูกต้อง
นะครับน้ องหมีใหญ่ขอบคุณหลายๆครับไอ้ครับ
ครับผมครับ
ป้าเดี๋ยวป้าพี่น้องเลาะเบิ่ง สำหรับในงานนะครับพี่น้องมื้อแลงนี่นะครับนี่ครับสำหรับเจ้าหน้าที่เพิ่นกำลัง เจ้าหน้าที่กำลังดูแลสถานที่มื้อแลงนะครับผมสวัสดีครับผมลอยพาลอครับยูทูบครับผม ครับผมนี่แก้วแก้วแก้วครับ เดี๋ยวป้าพี่น้องเลาะเบิ่งนี่ สถานที่ ลอยกระทงมื้อแลงครับพี่น้องครับ โอ้น้ำใสดีขนาดพี่น้องเลย นะครับ นี่ ตอนนี้กำลังมี ทีมงานน้องๆ จากโรงเรียนไหนไม่รู้นะครับนี่มาฮอดแล้วครับนี่ เวทีมื้อแลงครับพี่น้องครับทีมงานดอกแคมิวสิกครับ ทีมงานรู้จักครับ จานลอยนี่ละนะครับพี่น้องครับ กำลัง ตั้งเวทีเครื่องเสียงเรียบร้อยนะครับผมมื้อแลงพร้อมที่จะรุยกันนะครับผมนะ โอเคครับนี่นะครับ น้องๆมาจากโรงเรียนไหนเนาะนี่เนาะ น้องๆมาจากโรงเรียนอะไรเนาะนี่เนาะ น่าจะเป็น ชุดศิลปะ อีสานบ้านเราตัวนี้โอ้ เวทีเครื่องเสียงก็โอเคนะครับผม เป็นโปงล่างนะครับทีมงาน ครับผม น้องๆนักเรียนนะครับมื้อแลงอาจสิมาจวดจัดกันเจ้านี่พี่น้องเอ้ย นี่คือเวทีเครื่องเสียงนะครับด้านหน้า นะครับพี่น้อง มีป่าพร้อมเนาะครับพี่น้องครับมีป่าพร้อม สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
หลับรวยแข็งแห้งครับ
ครับผมป่าเสียไปปล่อยบ่ครับพ่อนี่
เอามาเนี่ยให้คนซื้อปล่อย
โอ้มือเลี้ยงแม่นบ่ครับ
เอาเงินให้ร่วมให้เทศบาลเพิ่น
โอ้ครับผมอันนี้คือป่าน้อยครับพี่น้องครับ
ปลาน้อยปลา ถุงใหญ่ราคาคน้ละราคา
โอ ซ้ำเฮ็ดบุญพร้อมเนาะพ่อเนาะมือเลี้ยงเนาะ
เฮ็ดบุญเฮ็ดบุญของเงินออมวันละบาทครับ
ครับผมลอยกระทงพร้อมเฮ็ดบุญพร้อมนะครับ
มาซอยกัน ครับ
นี่คุณพ่อผมกำลังเตรียม เอาป่ามา ให้พี่น้องได้ ปล่อยปลาแล้วก็ลอยกระทงมื้อแลงเฮ็ดบุญพร้อมว่าซั่นเพิ่นว่าอีพ่อว่า
อันนี้ผู้ใหญ่บ้านอันนี้กับผู้ใหญ่บ้าน
โอ้สวัสดีครับคุณพ่อผู้ใหญ่ครับคุณแม่ผู้ใหญ่นำนะครับเด้อสวัสดีครับผมนี่พ่อผู้ใหญ่ครับมาลุยงานเองเลยครับสวัสดีครับคุณพ่อครับ มาพี่น้องมาจานลอยผ้าเลาะมาเบิ่งนะครับมื้อนี้นะครับเพิ่นเตรียมงานลอยกระทงมื้อแลงครับผม นะครับนี่คือปลาน้อย
ปีกายได้เงิน ใส่8,000 กว่าติ
ปลาอันค่าปล่อยปลาเนี่ยบ่พ่อ
ครับเพิ่นมาเสามาห้องปล่อย
โอ้ครับพ่อครับ
ครับ
มื้อนี้ก็เลยเอาหลายๆนะพ่อเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ
ครับผม
อันนี้แหละสนับสนุนจากท่าพระฟ้าป่าเขาเนี่ยละ
ครับผม
เออ
โอ้ครับคุณพ่อครับ
ซอยบริจาคน้ำแน่
ครับผม
ซื้อบุญน้ำแน่
อันนี้สองคนนี่ประธาน
ซอยบุญน้ำแน่
ครับพ่อ
กองทุน
โอ้ครับพ่อสวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับ มีอะไรครับ
ครับขออนุญาตครับลอยพาเลาะพากินพาเที่ยววันนี้นะครับ YouTube นะครับ
ครับไปกินข้าวเดียวเดี๋ยว
ครับผมได้มาถ่ายทำนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับกับงานเทศกาลลอยกระทงประจำปีนะครับ
ปล่อยปลาสะเดาะเคราะห์รับโชค เพื่อสมทบ
ครับ
กองทุนสวัสดิการชุมชนเทศบาลท่าพระกองทุนวันละบาท
โอ้ ครับผม
ได้บุญได้กุศลเนี่ยฮักแพงเบิ่งแง่งกันไว้
แน่นอนครับพี่น้องครับนี่คอนเซปต์งานเพิ่นนะครับพี่น้องครับเพิ่นสิจัดที่ทุกปีเนาะพ่อเนาะ
สโลแกน จัดทุกปีครับ
ครับผมเอา
ร่วมทุกปี
อ่ะเดี๋ยวจัดลอยผ้าเลาะเบิ่งในงานครับพี่น้องครับผมขอบคุณคุณพ่อครับ
บริจาคเองครับครับครับมือแรงอย่าลืมมาเด้อพี่น้องเด้อเชิญครับ
ครับผมขอบคุณครับคุณพ่อครับคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็คุณพ่อประธานนะครับ นี่ครับบริเวณในงานพี่น้องครับก็สิมีร้านค้าร้านขาย นะครับผมก็สิมี ทางด้านอาหารการกินนะครับ นะ ส่วนทางนี้เพิ่นก็ประดับไฟ พี่น้องก็สิมี จุดที่ขายกระทงด้วยนะครับนะพี่น้องเพิ่นกำลังเฮ็ดกระทงเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปเบิ่งน้ำเพิ่นก่อนพี่น้องนะครับ เพิ่นเฮ็ดกระทงไว้ขายมื้อแลงครับพี่น้องครับ โอ้คือไม่ขี้ตมแท้เนาะไปจังไดเนาะบัดนี้เนาะ นี่ครับพี่น้องไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งผู้สาวเฮ็ดกระทง นะครับเพิ่นมีกระทงขายพร้อมมื้อแลงสวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมลอยพาเลาะพากินพาเที่ยวมาเร็วมาเร็ว
มาลอยกระทงนะคะ
จ้ามื้อแลงลอยกระทงเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อันนี้ทำขายหรือเปล่าครับพี่
ทำขายค่ะ
โอ้กระทงละ
30 บาท
30 บาทนะครับผมพี่น้องครับผู้ใดสิมาบ่ต้องเอากระทงมานำครับพี่น้องเพราะว่าอยู่นี่มีขาย
มาแต่ตัวกับหัวใจนะคะ
มาแต่ตัวกับหัวใจนะครับผมเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ทำกระทงกันโอ้น่ารักจังเลยนะครับกระทงน้อยนะครับดอกดาวเรืองน้ำนะครับพี่น้องครับ แสดงว่าต้องมีหลายร้านแน่นอนเดี๋ยวจะลอยผ้าเลาะเบิ่งครับพี่น้องครับ ครับผมอันนี้บ่เฮ็ดกระทงน้ำมูบ่ครับนี่
ค่ะอันนี้
อ๋ออันนี้ไม่ทำเนาะ <laughs> ป่ะ พาเลาะพาเลาะพี่น้องพาเลาะ ทางนี้สิเป็นกระทงขนม เอ้าเขาทาตัวละเป็นอาหารป่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีสาวๆกำลังทำกระทงกันอยู่สวัสดีค่ะ อันนี้ก็อีกร้านหนึ่งครับพี่น้องครับ เป็นไดมือนี่จัดร้อยผ้ามาเลาะ ครับผมสวัสดี <laughs> ไอ้ร้อยตีพนะเมียนครับเมียนเมียน
เอาก็เห็นลองเพลงอยู่ระเบียงอยู่มื้อนั้น
เมียนครับมือแรงกับร่องคือเขาครับผมทำงานแต่ว่ากลางวันก็มาหาเลาะถ่ายคลิปจังซี่แหละครับ
ถ้าระเบียงน่ะนี่คันบ่มีเงินก็เส้นระเบียงเด่น
เส้นพ่อหมอแม่ว้า
กำนันคือดีแต่บัดนี้
ครับผมอันนี้คือกระทงแบบว่าเฮ็ด
ก็ต้องไอติมสวยไอติม
เอาถั่วไอติมเฮ็ดเนาะครับเนาะมันสิเป็นอาหารป่าพร้อมครับ
อาหารปลาพร้อม
อันนี้คือวัตถุดิบแบบว่าเอาถ้วยไอติมทำนะครับพี่น้องครับ ตีตัวละแล้วก็มีใบกล้วยน้ำเนาะแม่เนาะ
มีใบกล้วย
โอ้สวยสวยครับพี่น้องครับ ผู้ใดจะมาเที่ยวงานมาแล้วนะครับมาลอยกระทงนะครับมาเป็นครูหรือว่ามาเดียวนะครับกับบ่ต้องเอากระทงมาพี่น้องเพราะว่าอยู่นี่เพิ่นมีขาย นะครับสาวๆเพิ่นเฮ็ดไว้ต้อนรับพี่น้องอยู่แล้วนะครับผู้ใด
บ่มีครูกับมี
ครับผมจัดร้อยนี่แหละผมมีครูนะหาครูให้เนี่ย <laughs> นะขออนุญาตดังเบิ่งนะเพิ่นครับพี่น้อง ครับ สวัสดีครับ ปลาตัวนี้มางามแต่
ลงร้อยน้ำบนละกับ
เมื่อแรกนี่ผมต้อง มาลอยกระทงก่อนสิไปเฮ็ดงานครับพี่น้องครับเมื่อแรกนะครับ ถ้าไหนเพิ่นก็เฮ็ดซุ่มหนึงทั้งนี้ก็ซุ่มหนึงนะครับรอเบิ่งแถวนี้มีเบิดนะครับ มีตั้งแต่ราคา20 30นะครับเนาะ
30 40
เริ่มต้นที่20 บาทครับพี่น้องครับ ผู้ใดอยู่เลาะเขียดนี่นะครับขอนแก่น นะครับบ้านแฮดบ้านไผ่ยังก็แล้วแต่ครับอยู่นี่เพิ่นจัดกิจกรรมนะครับพี่น้องครับอยู่บึง ซื้อบึงยังครับเนี่ย
อันน้องมี
อ๋อน้องบัวดีหมีครับพี่น้องหมีใหญ่ครับที่จานร้อยไทยเบิ่งมันครับหมีใหญ่นะครับ
มีใหญ่
ออกเสียงให้ถึงนะพี่น้องหมีใหญ่ครับหมีใหญ่ นะครับ
ชัดมี
ตัวบักใหญ่ครับจานร้อยผ้าไทยเบิ่งล่ะครับตอนเปิดหัวคลิปบางหันนะครับตัวบักใหญ่เลยนะครับหมีนะครับ อันนี้ก็ ประมาณจักบาท
ก็ได้ละแม่
อันนี้50ครับพี่น้องครับ น้องสาวลาว่า50 บาทว่าซั่น นะครับคันจะได้เบอร์โทร200ว่าซั่นนะ <laughs> อ่ะเอาน้องหัวมวนพี่น้องเอ๋ยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นฐานเนาะ วัตถุดิบเฮ็ดจาก ใบตองกล้วยแล้วก็ต้นกล้วยนะครับผมเป็นระบบนิเวศนะครับเวลาเขาไปลงน้ำมันก็สิจังแบบว่า
รักษาสิ่งแวดล้อม
เนาะรักษาสิ่งแวดล้อมนำบัดนี้มันเปื่อยปลาก็กินได้นะครับ ที่ละผมมักตัวนี้ละตัวไอติมนี่ละผมมักตัวนี้ละ
เฮ็ดพื้นบ้านพื้นบ้านเลย
อันนี้เป็นแฟนคลับ FC ที่มองจานร้อยไปลองเพลงนะครับนี่ระเบียงรถไฟใกล้ๆนะครับแฟนคลับ FC ครับบ่มีเงินเส้นใดเพิ่นว่า ลงบินจานร้อยเลยว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> ครับผมจะเว้าดังอีพอสิได้ยินว่าอีพอกำนัน
เป็นตัวประกันเลย
ครับแม่
โลโล อ้าวพี่หนุ่มเพิ่มเสียงหน่อยครับ
มีเสียงเหรอครับ
ไม่ได้คือบุญลอยกระทงนะพี่หนุ่มเพิ่มเสียงกันเลยพี่หนุ่มครับตอนนี้
นั่นกำลังเสียงมาแล้วพี่น้องครับเอาเจ้าหน้าเปิดเพลงกันแล้วก็สิเศร้า
พี่หนุ่มอาจารย์ที่ลองดูนี้
เฮ็ดวิดีโอนะครับเพราะว่าเดี๋ยวสิมีเสียงเพลงเข้ามานะครับพี่น้องครับอีกจังหน่อย
มิกเลย เปิดให้มันดังมาบัดน้องแว่
ก็สิบ่ตกหรอกครับมื้อแรงเนาะ
เปิดให้มันดังเราตัวสูงปะนะ เข้าใจบ่หนุ่ม
มื้อแรงบ่มีฝนแน่นอนนะครับเพราะว่าฝนตกแล้วกลางเว้นนี่นะครับ
เสียงกระบาดไปเปลี่ยนผ่าพังอยู่เด้เปลี่ยนสุดดิเนี่ย เอาตึมเลย
ครับผมเอ้าเดี๋ยวขออนุญาตครับพี่น้อง
ขอบคุณพี่หนุ่มครับขอบคุณพี่หนุ่ม
เอาเดี๋ยวขออนุญาตพาพี่น้องรอกันเด้อบัดนี้เด้อขอบคุณหลายๆจ้าบ๊ายบาย
ลำวงย้อนยุคมีตะเกียงย้อนยุคอย่าลืมมาเจอกันตั้งแต่
สวัสดีครับคุณแม่ครับ
17 นาฬิกา 30 นาทีเป็นต้นไป
มือแรงเพิ่นสิมีลำวงย้อนยุคพร้อมพี่น้องนะครับมือแรงนะครับผมเนาะ
ที่บริเวณหนองสมหนองใต้ของเรานะครับวันนี้ยิ่งใหญ่อลังการ
อ่ะไปพี่น้องไป
ยิ่งใหญ่ ใหญ่แน่นอนแล้วก็วันนี้แล้วก็พี่ทานพิธีได้
เอาโอเคพี่น้องครับนี่
เพราะฉะนั้น
FC เดี๋ยวมือแรงจองโต๊ะให้
รถแม่ค้าที่จอดอยู่ข้างแผงขายของนะครับ
ครับผมมือแรงจองโต๊ะให้นะอาจารย์เด้อ
บริเวณทางด้านทิศใต้
มือแรงเพิ่นสิไปเล่นน้ำนะครับพี่น้องครับนะ
ติดถนน
โอเค
ท่าพระหนองโพนะครับ
ครับผมครับผม นี่แหละครับสถานที่งานมื้อนี้นะครับพี่น้องมาเด้อครับเด้อ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างนะครับให้ถอยออกด้วยให้ไปจอดในที่
มาลอยกระทงครับจานลอยครับจานลอยว่ามีคู่มือแรง
บริเวณทางด้านทิศตะวันออกนะครับทิศตะวันออก
ไรคู่ไรคู่ ไอ้ไส้ครับไอ้ไส้เพิ่นไปเที่ยวประจำนะครับนี่ไอ้ไส้นะครับเพราะว่ามื้อแรงจองโต๊ะให้แน่เพิ่นว่านะครับเดี๋ยวสิจองโต๊ะให้เพิ่น
ไปนะครับไปเลยปล่อยนะครับปล่อยตามรางนะครับปล่อยตามรางไปเลย นะครับ
นะเดี๋ยวไปพี่น้องรอก็ได้
ไหนปล่อยน้ำยัง
เสียงดนตรีมาแล้วพี่น้องขออนุญาตได้บัดเด้อคือสิจบคลิปซ้ำนี่ละ
นะครับเชิญครับ ประชาสัมพันธ์ไปถึงนะครับ
เพราะว่าเสียงดนตรีมาแล้วเพิ่นสิทดสอบเครื่องเสียงแล้วนะครับพี่น้อง
รถแม่ค้านะครับที่จอดบริเวณ ทางด้านติดถนนใหญ่นะครับติดถนนท่าพระหนองโพ
เอา
นะครับบริเวณข้างล่างนะครับข้างล่าง
นี่
ที่ติดแผงขายสินค้านะครับให้ท่านถอยกรุณาถอยรถออกนะครับ
แก้วแก้วแก้วพี่น้องเลย
เดี๋ยวจราจรนะครับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจะมานะครับตำรวจนะครับ
เป็นแบบ สบายๆแบบบ้านๆนะครับพี่น้องครับนี่นะครับร้านค้าร้านขายมีเบิดพี่น้องนะครับ
ขอให้ท่านได้นำรถออกไปจอดในที่ว่างๆนะครับทางด้านทิศตะวันออกทางด้านห้องน้ำนะครับเชิญนะครับ
เครื่องใส่เครื่องสอยแนวอยู่แนวกินของเหรียญเล็กน้อยก็มีนะครับพี่น้องครับ นี่
มาเลยพี่น้องเอ้ยมาปล่อยปลาด้วยกันกับปฏิบัติเตี้ย
เอาโอเคเดี๋ยวมาเลี้ยง มาลอยกระทงกันนะครับอยู่เทศบาล
นะครับคนละจุดนะครับมารอนะครับ
ตำบลท่าพระนะครับพี่น้องนะครับ
ขายปลานะครับ
กระทงบ่ต้องเอามาพี่น้องมาเลี้ยงมีกระทงอยู่แล้วนะครับผม
99 บาทขวดหนึ่งนะครับ
นี่ครับสถานที่
100 บาทนะครับสามถุง100เพื่อเป็นการกุศลนะครับเป็นจุดพักผ่อนหย่อนใจเป็นจุดตกปลา
น้องบักใหญ่เลยพี่น้องนะครับ หมีใหญ่หมีใหญ่เพิ่นว่า
ของทางเทศบาลตำบลท่าพระขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาปล่อยปลานะครับพี่น้องประชาชนชาวท่าพระที่มาแล้วนะครับเชิญเชิญเชิญ
น้องหมีใหญ่เพิ่นว่านะครับพี่น้องครับ
มาร่วมปล่อยปลามาร่วมซื้อปลาเพื่อการกุศลนะครับสามถุงร้อย
อ่ะโอเคไปพี่น้องบาดในเฮา แล้วบ่แรงจังว่ากันนะครับเดี๋ยวสิมาลอยกระทงน้ำเพิ่นอยู่ครับพี่น้องบ่แรงครับเอาคลิปนี้ขอบคุณหลายๆพี่น้องครับ
สามถุงร้อย
สบายดีอยู่ดีไม่แห้งครับผมกับงานลอยกระทงปีนี้ครับสุขๆหวานๆครับพี่น้องครับ